ปลาเข็งก็เป็นของหลายเลย
ปลาอะไรบ่ปลาหน้าเฮาบ่
โอ้ยมันทำมีแต่เบี้ยบ่ครับ
เออ
ปลาเข็งไปยังถึงจักหน่อยเฮานี่
บ่ ปลานิล
มาแล้วเฮานี่
ปลาในปลาเข็งเอาปลาเข็งเฮาก็ลง
อืม
ให้กินได้ ส่วนปลากระโห้ ปลาบึกปลาหยังพวกนี้บ่ให้กิน
ไปเบิ่ง เอาไปเบิ่งกันบ่
เออเอาไปเบิ่งเด้อ
เออเขาไว้ว่าคำใหญ่น้ำใสปุ๋ยยูเรีย
อ่า บ่นิ่งดอกเขาเอาขี้เขาบอกให้เอาขี้งัวลงกับเฟืองลงแล้วอ่ะ
ขี้งัว เออ
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได เฮ็ดจังไดล่ะ
ไม่ครับที่ล่ะ
อ้าว เดี๋ยวลุงกินก๋วยเตี๋ยวกันจักหน่อยไปปล่อยปลาลุง เดี๋ยวปล่อยปลาลุง ลุงเอาปลาแช่น้ำไว้
เอาไปจับ
พอแล้วปลาพันกว่าบาท เดี๋ยวเดี๋ยว นี่พี่เสือไผเนี่ย
เสือทกส
บ่แต่มันเสือไผกูถามก่อน
เสือพวกนี้เสือพวกนี้อ่ะ
เสือกูกูเคยใหญ่ปานนั้นบ่กูเคยตัวใหญ่ปานนั้นบ่ เฮ้ยดาวลุงเคยใหญ่ปานนี้บ่ลูก
เบอร์ L เบอร์ L
โอ้ย
ตะกี้ตะกี้ใส่เบอร์ L ตอนนี้ใส่เบอร์ S บ่
เออ ตัวนั้นเสือกูอีหลีบ่น่ะ
เสือเจ้าตัว
โอ้ยตอนนี้
ข่อยใส่บ่ได้แล้วของเจ้าบ่ทาซุมื้อนี่
เบิ่งบ่เบิ่งเบิ่งเบอร์บ่
ฮะ เบอร์ S เบอร์ S บ่
เบอร์ S
ข่อยใส่ของเจ้าบ่ได้ดอกบ่ทานี่แล้วแล้วบ่ได้ใส่แล้ว
แต่ว่าตัวนี้น่าสิ M นะเพราะว่า ตัวนี้น่ะตัวนี้ S หรือ M นี่ล่ะ เบิ่งเบิ่งเบอร์หยังเบอร์หยัง
แล้วแล้วบ่ได้ใส่แล้ว เบอร์ M
เบอร์ M เออตัวนี้เบอร์ M
อืม
พิมพ์ปล่อยปลาลุงพิมพ์ เพื่อ นี่ปลา ตัวนี้ปลาจังนี่ โอ้ขมันอย่างไรวะ ปกติให้ดึงบาดเดียวมันก็รู้ตัวนี้แต่ลุงคือดึงบ่ได้วะ โอ้ขมันแน่นแห้ง
พิมพ์ ควาย
เดี๋ยวปล่อยปลาครับ ผมเก็บยางไว้นะ ตัวนี้เป็นปลานิ่นนะครับปลานิ่น ปลานิลปลานิล เวลาปล่อยก็ปล่อยสิพุ่ม น้ำเขาปรับอุณหภูมิแล้ว เอาน้ำนี่เข้าไปเลย
อันนั้นจะไหลไปหมดละ ผู้เบี้ยแห่งกาในน้ำ
นี่ ตัวนี้เป็นปลานิลหน่อยครับ เลี้ยงเบิด เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้เขาหอยไว้
ไก่ลงได้ลูก พอซักลงเลยเว้ยเบิ่งลูกปล่อยกับพ่อ
ผู้ลงไปหุงอาหารในน้ำ
หรือเลี้ยงกับมาลูก
ต้องปล่อยซะกันนะ เขามัดแน่นแห้งเลยเขาจนดึงบ่ได้เลย เขาจะดึงบ่ได้จริง ปกติดึงมันกับมันกับปืดออกเลย ยางมันเขาจนบ่มีแห้งดึง
ประหยัดออกซิเจนออก
เอาเพื่อ ตัวดึงได้มั้ยตัวดึงบ่ออกวะยังวะตัวละปลายังไง <coughs> เอาน้ำเข้าไปเอาน้ำเข้าไปเอาจุ่มน้ำกันเอาน้ำเข้าไปนะ
ปลามันขึ้นไปยัง
ไปเบิ่งนะ
สามตัว
โอ้
เรามาวงเลย
ปลาบึก ปลาบึกปลาบึก
ห่วย
จุ่มน้ำปล่อยไปเลย
คือว่าปล่อยน้องหนีมาบึก
ปล่อยได้ปล่อยได้มัน
มันสิเรียนได้บ่
ได้เบิดอยู่บนเก็บตัวใหญ่
โอ้ย
ไปเรียนได้วัดลำนี่
บ่บ่บ่กล้าเรียนดอกบัดนี้
เว้ยมันบ่ทันใหญ่ปานนั้น มีปลาเข็งหน่อย ปลาเข็งไปแล้ว ปลาเข็ง
นั่นปลาอย่าง
ต้นนั้นปลายัง
ไปยังได้
ต้นนั้นปลา
ปลาคือกัน
ปลากระโห้หน่อยหรอกเนาะ
มัดดีครับ
แม่นโอ้ต้นนั้นปลา ต้นนั้นปลาใน ปลาตะเพียน ต้นนี้ปลากระโห้หน่อย
วิ่งบงน้ำบัวเนี่ย
เดี๋ยวอยู่อะไรลูก
วงในบัว
อยู่ดีดีอยู่ดีดี
อุ้ย มาถึงยอมเลย
ขยันออกซิเจนออกฟ้าจะตาย
เอ้ย ขนาดเขามัดแบบให้ดึงได้ได้เนี่ยเขามัดแบบดีเลย
ใส่มีดแนว
เออ
ไปพี่มองเลย
ไปยัง
จุ่มน้ำแบบไฟออก
ปลาตะเพียน แมนบอ
อืมตัวนั้นยำบนปลาตะเพียนกับปลาในอ่ะจัง
โหมันบอนจุบจับจุบจับ
ปลาใน
ไปไหนไปไหน ไปเลย ปุ้มปุ้มปุ้ม มันหมดทานออกไป
พุ่มมาไทยมาไทยปลายพุ่ม มาไทยมันลงไกลๆ
ไปแล้ว
ไปแล้วนะลูก
ไปแล้วบัว
มึงพอเก็บถุง
เอาถุงเอายางไปได้ไหมเอาไปใส่ประโยชน์
พิมพ์อย่าไปพิมพ์อย่าไป
อืม อืม
โอ้ยอยู่ละ มันไทยเลยดิ โอ้ เขามัดบริมัดหยาบเดี๋ยวเขามัดยังไงเนี่ย
แต่ว่าเขาหยาดออกซิเจนมันออก
เขางัดจนงัดจนเล็บสิหลุด
ยาน
หลายอย่างที่ นี่ตัวนี้ปลา ปลาปลากระโห้หน่อย ปลากระโห้เล็กเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดู เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย ปุ่ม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 
พาสอนออก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมปุ่ม
นอนหากิน
เอาอยู่นี่ใส่หาถุง เดี๋ยวตัวนั้นไปใส่บอละหกถุงไปเลยนี่ เดี๋ยวระวังเลยระวังเลย เข้าตกกี่ตมเนี่ยมือนี่ เขาเดี๋ยวเปลี่ยนชุดใหม่ได้นี่
พี่พี่พี่มันสิลงบ่พ่อ
อย่าลงแน่ลูก อยู่หันแหละ
พี่มจะลง ไอ้พ่อไปผู้เดียวกันผู้ไปยุ่งผ่อน ตัวนั้น
มันจะ
มัน
ตัวนี้
ปล่อยปลาแล้วหอยแดง
สั้นลูกมันสั้น
ตัวนี้ปลากระโหหน่อยกันนี่ นี่ปลากระโหหน่อย
โอ้มามัดสุดยอดเลย
มาที่ลีหอยจนเขา ตัวนั้นปลาบึก
ตัวนี้ไปยังไง
ปลาบึก อ่า ฟิล์มเก็บอันนี้ลูก
โอ้ตาย
ระวังยางมาลงนะฮะตายตัวหนึ่งมั้ง
ตายแล้วอุ้ยกระโคแมนมันน้ำห้อนจะมาปล่อยไปโดน
ตายอีกตัว
ตากแดด
อะไรตัว
เอาผมผมตัวเดียวครับ
ตัวนึง สอง
สองตัวเอา เอายังเพื่อจะ
พอขั้นบนตัวแดงวิ่งเด่น
เย็นยังได้ลูก
เห็นปะ เป็นที่บาทเดียว
เฮ้ยอย่ารอแน่นั่น
อืม เพราะเนี่ยเนี่ย ก็จะจับเยอะเยาขึ้นที่เราปลายมันนั่นก็ปล่อยลงไปที่เถอะเออ
นั่นก็บึก
แม่นนี่เขาปลาบึก เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เอาไป
พอไม่พี่มองนะ
อุ้ยตามขาเลย
มันปลากระโห
พอพี่มองก็ได้
เนี่ยลูก
อุ้ยตามขา โอ้ยตัวบึก
ตัวนั้นปลากระโห ปลากระโหใหญ่
มันหูสูงเลย
บอยเอาเฟืองกับขี้งัวลงแต่ว่าบ่ทันโดนมาได้
ไปยังวะ
ปลากระโห ปลากระโหเล็ก เอาน้ำเขาได้ไรได้เดี๋ยวมันจะนี่
เอาพี่มองไม่เห็น
ตัวนี้ปลากระโหใหญ่มาตัวนี้ น้ำพุ่มนะ
อย่าเวียนลงไปได้ลูก
ตัวนี้ปลานิ่นนี่
ขยะลูกขยะ
อืม
ได้บ่ ตัวนี้ปลานิ่นใหญ่นี่ ปลานิ่นปลาในให้กินเด้อ ปลากระโหปลาบึกไม่ให้กิน
กินกับ
โอ้ยบอกมาก
พี่นาสุละ
เออ ปลาดอกปลาดุก กินได้
โอ้ปลานิลปลาในก็มี
อืม
พอบอกแม่
ก็เดี๋ยว
อืม
ไงแล้วลูก
แห้งบักหลายหนึ่ง
ไปเลย
ว้าย
อุ้ยตามขาตึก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 เลย
พุ่มพุ่มไปไปมั่งนั่นเนี่ยพุ่มไปมั่งแหน่ตัวนี้นะ มั่งตรงนี้นะ
อุ้ยตามขาตึกตึกเลย
มั่งแหน่ตรงนี้นะ
อย่าไปจับมันลูก
โอ้ยจับโอ้ยตัวนั้นเลยแดงแดง
โอ้ย
มั่งออกมั่งออก
ก็คือสาก
มั่งเลยมั่งเลยเออ โอเค <coughs> เอา มามาอีกตัวหนึ่งเนี่ยมามากคุณ
กินไหม
มึงจะเห็นบ่กินอะไรเห็นบ่
บ่อนจุกจุก
เห็นบ่
ไอ้ปล่อยตะบุญนั่น
ไปดูบุญบัน
เก็บถุงไปใส่ประโยชน์
ไปใกล้น้องน้ำได้ลูก มากก็ปล่อยมาก
นี่ครับแหนแดงครับแหนแดงทั้งนั้นครับสวัสดีครับ
เออเออ ทีม
ตัวนี้มันต่ำเนาะ
จำนี่เสริมขั้นขึ้นอีก
เออ
กับขาดมันเนี่ยตัว
ไปเอาไป ไป
<laughs>
ตัวนี้ปลาอย่างนั้นเบิ่งเบิ่ง
ตัวนี้น่าจะปนิน
ทำหน่อยอย่าลงไปลูก
ปลานินบ่ปลานินปลานินอ่ะปลานิน
อย่าอย่าอย่า
ปลานินปลานินปลานิน เนี่ยเนี่ยขึ้นมาขึ้นมายางขึ้นมา วางขึ้นมาเออเก็บพิมพ์พิมพ์เก็บยางลูกพิมพ์ เอาน้ำเข้าไปเต็มเต็มเลยแล้วก็ปล่อยเปิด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 ปากมันเลยมันต้องไปนี่เออ
ห่วง
จะกูปล่อยเป็นอยู่บ่เดี๋ยวตีแน่ครับ
แองวะ
กระโห
กะโห
กระโหเล็กเออกระโหเล็กนี่กระโหเล็ก
ไอ้ปลาบึกไม่ปล่อยนะปลาบึก
แกะเลย <coughs> เนี่ยปลายังไงเอาขึ้นมาพุ่มปลายังนั่น
มาเบิ่งแน่ ปลาบึก
อ่าบึกบึกเอาน้ำเข้าไปล่ะ
กูมาเบิ่งแม่
อ่าปล่อยออกมาปล่อยออกมาเลย เอามาโชว์มาโชว์กันมาโชว์กันมาโชว์ผีได้ที่ล่ะ พุ่นไปแล้วไปแล้วนะไปแล้วโอ้ย นี่นี่ปลากระโหใหญ่ นี่กระโหใหญ่ มีสามีสามีกระโหใหญ่ เออถ้าหลายคนนี่จังปลานิน นี่กระโหใหญ่ครับนี่กระโหใหญ่ครับกระโหใหญ่ครับ กระโหใหญ่เนี่ย
ไป
ผมขอปล่อยลองดู
ไม่ใส่
มาเก็บถุงนี่มาเก็บถุงกับไอ้ ยาง
เป็นตลายนะ
ตัวนี้ปลากระโหน้อยนี่
อย่าไปไกลน้องเลยลูก
ตัวนั้นปลานินมั้งนั่นเห็นบ่ ปลานินบ่
ปลาบึก
ใส่
นี่ครับ
ลูกแม่ก็เจ็บมันบุก
เออปลาบึกปลาบึก
เอาพัด เอาเก็บฟางออกก่อนที่มา
อืม
เออ
อืม
แล้วมันแน่คือลูกลงน้ำ
เอออย่าเล่นลูกอย่าเล่นอย่าเล่น
ตัวนั้นปลา ปลากระโหน้อย ปลากระโหน้อยปลากระโหลุงซื้อมา มีปลาบึกกับปลากระโหหลายกว่าหมู่
ปลาบึกไง
ปลาบึกนี่ห้าถุง ปลากระโห
โชว์โชว์โชว์
กระโหประมาณ
เออเอามันออก
อ่าห้าถุงด้วยกัน
อุ้ย
เออกระโหห้าถุง ปลานิ่นถุงหนึ่งปลาในถุงหนึ่ง ปลาปึงถุงหนึ่ง
บายเดี๋ยวซื้อ
แล้วก็ ปลาเข็งใหญ่อีกถุงหนึ่งปล่อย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 
โอ้ย
อย่าไปเห็นมันปล่อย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 
อย่าลงไปลูกอย่าลงไป
เอาขึ้นมาขึ้นมาเออ
ยังอีกก็มาก
ก็นี่เป็นแหนกับจอกนะครับ
เป็นยังบัน
ที่ผมมาปล่อยไว้ นี่แหนแดงครับ ก็เดี๋ยวจังสิตันน้ำไว้นะครับ ตอนนี้ปิดโซลาร์เซลล์นะครับ เพราะว่าน้ำฝนก็ไหลอยู่ เบิ่งความสามารถในการกักเก็บน้ำของของคันคูนะครับ เดี๋ยวจังสิขังน้ำไว้
อืม
มานี่อ่ะนี่สมัยตะกี้ลุงจับหัวลุงแสงแนวนี่แหละอ่าลุงจับหัวลุงแสงแนวนี่ลุงแสงตัวทอมานี่ตัวทอพี่นี่แหละ ก็เป็นความรู้สึกสบายใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ได้ทำอะไรไว้บ้านบ้างนะครับ เหมือนอย่างที่บอกครับ ทุกอย่างที่นี่ของผมเนี่ยจะเป็นเหมือนของของญาติพี่น้องทุกคน อย่างปลาเมื่อกี้ที่ปล่อยไปนะครับ ผมก็คือให้กินได้หมดนั่นแหละก็จะไม่ให้กินเฉพาะปลาบึก ปลากระโห้อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนปลาตะเพียนปลานิลปลาในที่ปล่อยหรือปลาธรรมชาติปลาดุกอะไรพวกนี้นะครับ ก็กินได้ครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อ่าส่วนปลากระโห้ปลาบึก เมื่อถึงเวลาที่เราจะกินแล้วก็กินด้วยกันนะครับ อาจจะเป็นงานนั่นงานนี่นะครับ งานปีใหม่งานเทศกาลอะไรนะครับ ไม่ได้ห่วงนะครับ ทุกอย่างที่นี่สามารถทำประโยชน์ และก็เอาใช้ประโยชน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เป็นกล้วยนะครับ อย่างวันนี้ก็ให้น้องผมปลูกกอยนะครับ ปลูกกอย แทนที่สิไปหาขุดอยู่ผู้แม่นบ่พุ่มเท่ากับขุดอยู่นี่ขุดละปลูกขุดละปลูกนะครับเพราะมีทีมีทางอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้พี่น้องเขาไม่ค่อยสนใจนะครับ ก็อยากให้พี่น้องทุกคนช่วยกันดูแลธรรมชาติ ช่วยกันดูแลโลกนะครับ เพื่อพวกเราเองนะครับ เพื่อพวกเราเอง ผมไม่อยากเริ่มต้นในวันที่ผมเกษียณอายุราชการแล้วนะครับ ก็อยากเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ พอถึงวันเกษียณก็ได้พักผ่อนได้อะไรนะครับ ก็อาจจะได้เงินสักก้อนหนึ่งก็มาใช้ชีวิตกินอยู่ที่บ้าน วันละร้อยคงพออย่างมั้งครับ คงไม่เป็นอะไรต้องลำบากมากนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ สวัสดีครับ